โรคข้อเสื่อมในสุนัขหรือโรคข้อต่ออักเสบเกิดจากการเสื่อมของกระดูกที่หุ้มผิวข้อต่อและการสูญเสียของน้ำเลี้ยงกระดูกบริเวณนั้น ความผิดปกตินี้สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภท คือ 1. ความผิดปกติอันมาจากเนื่องจากสายพันธุ์ สุนัขหลากหลายพันธุ์มีการถ่ายทอดความผิดปกติของกระดูกผ่านทางพันธุกรรม ทำให้สามารถพบการพัฒนาของการเสื่อมของข้อกระดูกได้ในลูกสุนัขตั้งแต่อายุน้อยเลย และ 2. ความผิดปกติอันเนื่องมาจากความเสื่อมของข้อกระดูก เนื่องจากอายุของสุนัขที่มากขึ้น จากความผิดปกติต่างๆ ซึ่งส่งผลเสียกับความแข็งแรงของกระดูกอ่อนที่หุ้มผิวข้อต่อและร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ การเกิดโรคข้อต่อจะทำให้สุนัขเกิดความเจ็บปวดไม่อยากใช้ขา มีพฤติกรรมนั่งหรือนอนมากกว่าการเดินหรือวิ่ง ในกรณีที่มีการอักเสบของข้อจะตรวจพบอาการข้อบวมและมีไข้ร่วมด้วย ส่วนมากจะสังเกตอาการเหล่านี้เมื่อสุนัขแสดงอาการเจ็บหรือเดินกะเผลก ซึ่งบ่งชี้ว่าโรคข้ออักเสบมีการพัฒนามาระยะหนึ่งแล้ว จึงทำให้การรักษาต้องใช้ยาเพื่อลดอักเสบและลดปวดร่วมด้วย ทั้งนี้หากสามารถตรวจและวินิจฉัยโรคอักเสบได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการเกิดโรค จะทำให้เกิดความสำเร็จในการควบคุมความเสียหายและชะลอการเกิดโรคได้ นายแพทย์ดร.กัมปนาทคุยกับทีมงานต่อว่าเจ้าของต้องรู้จักสังเกตหากสัตว์เลี้ยงมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือเดินกะเผลก ให้รีบไปพบสัตวแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุร่วมกันระหว่างเจ้าของกับสัตวแพทย์ สำหรับวิธีการรักษาหลักๆในรายที่สุนัขมีภาวะน้ำหนักเกิน การเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักจะเป็นอันดับแรกที่สัตวแพทย์แนะนำ และต้องลดปริมาณอาหาร การเปลี่ยนชนิดของอาหาร หรือเพิ่มการออกกำลังกายเช่นการว่ายน้ำ แต่หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ เพื่อลดแรงกระแทกของข้อต่อ เนื่องจากหากสุนัขยังมีภาวะน้ำหนักเกินอยู่ ข้อต่อก็ยังคงรับน้ำหนักที่มากเกินไปอยู่ดี ส่งผลให้การอักเสบของข้อต่อยังมีอย่างต่อเนื่องไม่หายสักที การควบคุมน้ำหนักจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สัตวแพทย์ต้องให้คำแนะนำกับเจ้าของน้องหมาเป็นอันดับแรก ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรง แนะนำให้หาแอนตินอร์มาเพื่อลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินร่วมกับแคลเฟล็ก เพื่อช่วยเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาท ทำให้น้องหมากลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ